พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กล้าทำตามอย่างพระเยซู สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเป็นผู้ที่ผลิตรายการนี้นะครับโดยนำเข้าโครงเรื่องทั้งหมดของรายการของเรานะครับมาจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันซึ่งเป็นการผลิตขึ้นมาขององค์กรคริสตสัมพันธ์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเราได้ใช้โครงเรื่องทั้งหมดมาเป็นโครงร่างเป็นเนื้อความของรายการของเรานะครับจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสสนับสนุนช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นรักพระเจ้าและเพิ่มพูนความเชื่อด้วยการอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าเป็นประจำอย่างน้อยหากว่าท่านติดตามรับฟังรายการของเราอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ห้าหก ปีนะครับตามเป้าหมายของหนังสือพลังประจำวันก็มีความเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะสามารถได้อ่านและก็ศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์จบทั้งเล่มได้นะครับวันละเล็กวันละน้อยและก็เราได้นำเสนอสลับกันไประหว่างพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่พระพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับในหมวดต่างๆก็สลับกันไปคนละเล็กทีละเล็กทีละน้อยก็คุณผู้ฟังก็จะมีโอกาสเพิ่มพูนแล้วก็ได้อ่านพระคำของพระเจ้าโดยที่ไม่ต้องอ่านเรื่องเดียวแบบต่อเนื่องยาวนะครับซึ่งถ้าทำแบบนั้นบางทีมันก็จะทำให้ความสนใจของเราลดน้อยถอยลงไปอาจจะเป็นเรื่องราวจำเจซ้ำซากดังนั้นจึงมีการสลับไปศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ในหมวดนู้นหมวดนี้และกลับมาในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมในหมวดนั้นหมวดนี้อีกทีหนึ่งอย่างละเล็กละน้อยต่อเนื่องกันไปเมื่อรวบรวมแล้วนะครับก็เท่ากับว่าคุณผู้ฟังได้อ่านพระคัมภีร์ได้จบทั้งเล่ม ภายในเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับนี่เป็นความตั้งใจสูงสุดและเป็นความเชื่อว่าทุกคนที่สนใจในการติดตามอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้านั้นท่านจะรักพระเจ้ามากขึ้นจะรักคริสตจักรของท่านและจะรักในการติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าและให้ชีวิตของท่านวางอยู่บนรากฐานแห่งพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่จะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันให้ท่านสามารถที่จะยืนหยัดอยู่และปกป้องความเชื่อของท่านท่ามกลางกระแสแห่งคำสอนเทียมเท็จคำสอนแปลกๆที่เข้ามามากมายในยุคปัจจุบันนี้ท่านจะมีความเชื่อเข้มแข็งมีชีวิตอยู่บนรากฐานแห่งพระคำของพระเจ้านะครับนี่คือความตั้งใจของรายการของเราที่อยากจะให้ทุกคนอ่านพระคำของพระเจ้ารักพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจวันนี้มีข้อความว่าข้าแต่พระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงทำไม่ได้ ขอทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตขอทรงให้ลูกมีความหวังขึ้นในพระองค์ให้ลูกอดทนด้วยความชื่นชมยินดีจิตใจลูกสงบรอคอยพระองค์เสมอ ในพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้าได้กล่าวเอาไว้ว่า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมลูกาบทที่หกที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพการดำเนินชีวิตการรับใช้ของพระเยซูคริสต์กับเหล่าสาวกของพระองค์นั้นในช่วงเวลาของวันสะบาโตสองช่วงนะครับช่วงแรกก็เป็นปัญหาที่ชาวฟาริสีทั้งหลายก็มองเห็นคนของซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูนะครับเดินผ่านนาข้าวสาลีแล้วพวกเขาก็ไปขยี้กินข้าวด้วยมือของเขาซึ่งนั่นถือว่าผิดกฎวันสะบาโตนะครับและอีกเหตุการณ์หนึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ในวันสะบาโตเหมือนกันที่พระเยซูได้รักษาคนที่มือข้างหนึ่งลีบนะครับซึ่งก่อนจะรักษาชายที่มือลีบนั้นพระเยซูได้ถามพวกฟาริสีและคนที่นั่นว่า ในวันสะบาโตเนี่ยจะทำการดีหรือทำการร้ายสิ่งไหนควรจะทำกันแน่จะทำการรักษาชีวิตหรือจะเป็นการทำลายชีวิตสิ่งไหนควรจะทำในวันสะบาโตดีอย่างเนี้ยนะครับซึ่งในที่สุดก็ไม่มีใครตอบแต่ว่าพระเยซูก็ได้ดำเนินตามแผนการแห่งการช่วยเหลือของพระองค์ตามพระเมตตาของพระองค์ก็รักษาชายมือลีบคนนั้นซึ่งถามว่าทำผิดกฎวันสะบาโตหรือไม่ถ้าในมุมมองของพวกฟาริสีนั้นก็ผิดอยู่แล้วนะครับแต่ในที่นี้พระองค์ได้สำแดงถึงการที่พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ทรงเป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต และพระองค์มีพระประสงค์อยากจะปลดปล่อยให้ทุกคนที่ถูกครอบงำถูกกักขังด้วยความทุกข์ยากลำบากนั้นได้รับความรอดได้รับการปลดปล่อยไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามนะครับเราจะมาศึกษาเรื่องราวการปรนนิบัติรับใช้ของพระเยซูในตอนนี้ด้วยกันนะครับหวังว่าจะได้เป็นบทเรียนและเป็นบทสะท้อนเตือนจิตใจเราทั้งหลายในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและในการให้เกียรติให้ความสำคัญกับวันสะบาโตวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเข้มข้นนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมลูกาบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ สาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต ต่อมาในวันสะบาโตหนึ่ง ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามทุ่งนาพวกสาวกของพระองค์เด็ดรวงข้าวขยี้ด้วยมือแล้วกิน พวกฟาริสีบางคนจึงกล่าวว่า ทำไมพวกท่านทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโต พระเยซูตรัสตอบเขาว่า พวกท่านไม่ได้อ่านเรื่องที่ดาวิดทำเมื่อหิวหรือทั้งตัวท่านและพรรคพวกด้วย ท่านเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าและรับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ทั้งให้พรรคพวกด้วยซึ่งบัญญัติห้ามใครรับประทานนอกจากพวกปุโรหิตเท่านั้น แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า บุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต ชายที่มือข้างหนึ่งลีบ ในวันสะบาโตอีกวันหนึ่งขณะพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาและสั่งสอนที่นั่นมีชายคนหนึ่งมือขวาลีบพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีก็คอยดูอยู่ว่าพระองค์จะทรงรักษาเขาในวันสะบาโตหรือไม่เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของพวกเขาจึงตรัสกับคนมือลีบนั้นว่า จงลุกขึ้นออกมายืนข้างหน้า เขาก็ลุกขึ้นยืน แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราจะถามพวกท่านว่าในวันสะบาโตนั้นควรจะทำการดีหรือการร้าย ควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต พระองค์ทอดพระเนตรดูทุกคนโดยรอบแล้วตรัสกับชายมือลีบคนนั้นว่า จงเหยียดมือออกเขาก็ทำตามแล้วมือของเขาก็หายเป็นปกติ แต่คนเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเดือดดาลและปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับพระเยซู จบพระธรรมลูกาบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับในวันสะบาโตวันหนึ่งนั้นพระเยซูเสด็จผ่านไปในนาข้าวสาลีพร้อมกับบรรดาเหล่าสาวกของพระองค์นะครับ สาวกทั้งหลายก็เด็ดรวงข้าวมาขยี้ด้วยมือแล้วก็กินเพราะหิวข้าว ก็ทำให้พวกฟาริสีซึ่งเป็นผู้ที่เข้มงวดในธรรมบัญญัติถือว่าการเด็ดรวงข้าวมาขยี้กินนั้นเป็นเหมือนการนวดข้าวซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการทำงานอย่างหนึ่งในวันสะบาโต นั่นถือว่าผิดกฎธรรมบัญญัตินะครับเพราะว่าในวันสะบาโตพวกเขาจะไปไหนหรือทำอะไรก็ตามเขาจะไม่ถืออะไรไว้ในมือกันเลยนะครับแม้แต่ผ้าเช็ดมือก็ตาม และแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนตาบอดเขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ไม้เท้าเดินในวันนั้นได้ หรือแม้แต่คนปกติธรรมดาก็ไม่สามารถเดินมากกว่า สองพัน ก้าวได้ เป็นเหตุให้พวกเขากลายเป็นทาสของกฎบัญญัติที่เข้มงวดไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อสาวกของพระเยซูเด็ดรวงข้าวมาขยี้กินจึงถูกตำหนิจากพวกเขาทันที ในขณะที่พระเยซูทรงยอมรับและไม่ตำหนิการกระทำของเหล่าสาวกเลยนะครับแต่กลับยกตัวอย่างเรื่องของกษัตริย์ดาวิด ที่ได้ตัดสินใจกระทำบางสิ่งบางอย่างในภาวะฉุกเฉิน ซึ่งการกระทำนั้นได้มีกฎบัญญัติห้ามไว้ไม่ให้กระทำ พระเยซูตรัสว่าพระองค์เองทรงเป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต เป็นผู้ทรงครอบครองวันสะบาโต เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงปรารถนาหรือที่เรียกว่าตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นก็คือการรักษาวันสะบาโตให้บริสุทธิ์ แม้สังคมคริสตจักรในปัจจุบันนี้ จะให้ความสนใจในเรื่องวันสะบาโตอย่างกว้างขวางก็ตามนะครับแต่วันที่เราควรรักษาในเวลานี้ไม่ใช่วันสะบาโต แต่เป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นก็คือวันอาทิตย์เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วคริสเตียนจะรักษาวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไรจึงจะดี เพราะต่างคนต่างก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับในวันนั้นเราก็ควรจะใช้เวลาเพื่อพระองค์จริงๆนั่นก็คือนมัสการพระเจ้าปรนนิบัติพระองค์และประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ด้วย อย่าขโมยวันของพระองค์ไปทำสิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่ทำเพื่อพระองค์นะครับ และในวันสะบาโตอีกวันหนึ่ง เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในธรรมศาลาที่เมืองคาเปอร์นาอูมเพื่อสั่งสอนประชาชนที่นั่นนะครับ มีชายคนหนึ่งมือขวาลีบ มีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาว่าเขามีอาชีพเป็นช่างแกะสลักหิน แต่เขาไม่สามารถใช้มือขวาของเขาทำงานได้ เขาจึงเป็นผู้ที่น่าสงสารมาก แต่เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นคนที่น่าสงสารเช่นนี้ที่ใด พระองค์ก็ทรงมีพระทัยเมตตากรุณาเขาเหล่านั้นทุกคน พระองค์ไม่เคยเสด็จผ่านไปเฉยๆ ทำให้พวกฟาริสีซึ่งได้เคยติดตามสอดส่องการดำเนินชีวิตของพระเยซูในแต่ละวันมาโดยตลอด รู้ได้ทันทีว่าพระองค์คงจะละเมิดวันสะบาโตด้วยการรักษาคนป่วยคนนี้อย่างแน่นอน จึงได้หาโอกาสและหาเหตุที่จะฟ้องพระองค์ให้ได้ แต่พระองค์ผู้ทรงทราบจิตใจของเขาได้ทรงถามพวกเขาว่า ในวันสะบาโตเนี่ยควรจะทำการดีหรือควรจะทำการร้าย จะช่วยชีวิตดีหรือจะผลาญชีวิตเสียดี พระองค์ทรงถามพวกเขาว่าควรทำอะไรในวันสะบาโตบ้าง พวกเขาก็เงียบตอบไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียว เพราะพวกเขารักษาวันสะบาโตตามรูปแบบของนักศาสนา แต่ไม่ได้ทราบถึงแก่นแท้ของการดำเนินชีวิตในวันสะบาโตนะครับ วันสะบาโตได้ตั้งขึ้นเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ทุกคนให้ได้รับความรอดที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับ เรากำลังใช้วันสะบาโตหรือวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกวันนี้อย่างไรบ้าง พระองค์ทรงกระทำการดีในวันสะบาโต และการกระทำนั้นไม่ใช่เพื่อพระองค์เอง แต่กระทำเพื่อคนอื่นทั้งนั้น การกระทำความดีนั้นไม่ใช่เพื่อพระสิริแด่พระองค์เอง แต่เพื่อเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้าเท่านั้น คุณผู้ฟังครับ วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่วันเพื่อตัวเราเอง แต่เป็นวันเพื่อนมัสการพระเจ้า และเพื่อทำการดีเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายเพิ่มเติมสรุปในพระธรรมลูกาบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดเอาไว้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า ดูเหมือนว่าพระเยซูนั้นจะปะทะกับพวกฟาริสีบ่อยๆ โดยเฉพาะในวันสะบาโต เพราะพวกฟาริสีระมัดระวังมากที่จะไม่ทำผิดกฎบัญญัติ โดยเขาตีคำว่าการทำงานว่าหมายรวมถึงการห้ามเด็ดรวงข้าวขยี้กินด้วยมือ หรือการรักษาคนมือลีบให้หายดี พวกเขาจึงตัดสินพระเยซูว่าทรงทำผิดกฎของวันสะบาโต และยังคอยจับผิดพระเยซูกับเหล่าสาวกอยู่เรื่อยๆ คุณผู้ฟังครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนั้นเรารู้สึกหรือไม่ว่าเราเป็นเหมือนแกะที่เดินอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่า คือมีคนคอยจับผิดเราตัดสินเราทำให้เรารู้สึกกลัวกลัวเกรงเกรง แม้ว่าเรากำลังทำสิ่งดีตามพระคำของพระเจ้าก็ตามเราก็ยังเกิดความเกรงใจ ไม่ค่อยจะกล้าทำเพราะไม่อยากเป็นประเด็นให้คนมาว่าเรา ทั้งๆ ทที่เรารู้ว่าเขานั่นแหละที่ผิดและไม่รู้จักพระคำหรือหัวใจของพระเจ้า แต่เป็นเพราะเราไม่อยากให้มีเรื่องไม่อยากทะเลาะเราก็เลยเลือกที่จะเงียบและไม่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราว แต่ขอให้เราพิจารณาดูพระเยซูผู้ทรงทราบความคิดของพวกฟาริสีที่กำลังเฝ้าจับผิดและมองดูพระองค์อยู่ พระองค์ไม่ได้ทรงเรียกคนมือลีบไปในที่ลับเพื่อจะแอบรักษา แต่ในทางกลับกันนั้นพระองค์ทรงเรียกคนมือลีบให้ออกมายืนข้างหน้าฝูงชนแถมยังเรียกความสนใจจากฝูงชนเพิ่มขึ้นด้วยการตั้งคำถามทำให้ทุกคนต้องหยุดสิ่งที่กำลังทำอยู่ทุกสายตาต่างก็จ้องมองดูว่าพระองค์จะทรงทำอะไรต่อไป แล้วพระองค์ก็ทรงทำสิ่งที่ทรงทราบดีว่าเป็นสิ่งที่ทรงสมควรทำโดยไม่ทรงสนพระทัยในความรู้สึกหรือความคิดเห็นของพวกฟาริสีเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราดำเนินชีวิตแบบกังวลกลัวถึงสายตาและคำพูดวิพากษ์วิจารณ์ของพวกฟาริสีมากเกินไปหรือไม่ หนุนใจท่านนะครับจงกล้าหาญพอที่จะทำตามอย่างพระเยซู เราสามารถอธิษฐานวิงวอนขอพระองค์ทรงช่วยเราที่จะไม่กลัวพวกเขาแต่ขอทรงสวมความเข้มแข็งให้เรากล้าพูดและกล้ากระทำตามอย่างของพระเยซูตามพระคำของพระเจ้าที่เราศึกษากันในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดซา ขาดที่กำบังไรที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดบาปทรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน พักพิงในพระ เจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพลังความรอดมาทรงเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เพราะพระองค์ ผู้ทรงมีชัยต่อความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้าง